สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอีกแล้วนะในเบรกนะครับวันนี้นะผมก็จะเอา gameplay มาให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับนะเป็น gameplay ไต่ rank ขึ้น rank SS ของผมนั่นเองนะครับนะโดย gameplay ในคลิปนี้นะก็จะเอาผมก็จะเอาเจ้าคริสรุกับปูกามาเล่นเนาะตอนนี้ก็เล่นเป็นคริสรุนะผมก็จะสลับกันเล่นไปนะครับเป็น gameplay ช่วงเก็บขึ้น SS ในซีซั่นใหม่นะครับนะก็ผมจะเอา gameplay อัด gameplay มาให้ท่านผู้ชมเรื่อยๆนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผมก็ไม่ได้มีเวลาในการปั้นใช่ไหมอ่ะโอเค เวลาผมเล่นผมก็จะประมาณนี้เลยครับโดดลงมาแล้วก็รอฟันนะครับเลือดน้อยอย่างนี้ก็โดนไปก่อนเอ้ามันไม่ตายเหรอวะโอเคงั้นตีธรรมดาก็ได้ ตีธรรมดาให้ติดโอเคคิสรุก็ถ้าต้องระวังโอ้โหนี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งตัว ก็ระวังตีธรรมดาไว้นะครับนะคือถ้าฝั่งนู้นรู้ว่าเราแพ้ตีธรรมดาไง คือคิสรุมันจะบางโอ้โหนี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งทีเจ็บเจ็บจุกๆกระโดดเข้าน้ำแข็งไม่ติด perfect อ้าวสวยแล้วทีนี้ผมไม่มี skill หนึ่งด้วยโอเคป่าไปก่อน พอเราเก็บนี่ไงกำลังจะบอกเลยว่าถ้าเลือดน้อยๆ <laughs> ยังไงเราก็ตุยแน่นอนนะครับนะมาครับสลับเอาปูกราฟมาบ้างโอเคฝั่งนู้นมีคิสรุเราจะ skill ไปยังไงก็ไม่โดนนะกราฟเนี่ยมันพอสู้กับคิสรุได้นะคือถ้าเราตีต่อยธรรมดาได้สักหมัด2หมัดแล้ว skill สวนคิสรุเนี่ยยังไงก็ตายอ่ะ1 2 3โอเคคิสรุหลบไปแล้วโดนครับเรียบร้อยแค่นี้เลยครับ <laughs> มันมีแค่นี้จริงๆนะเวลาเราเล่นกราฟเราสู้กับคิสรุนะ ก็พยายามจับ trick คิสรุให้ได้นะครับ ว่าเขาจะหลบไปตอนไหนโอ้โหหมัดนี้แชงถึงกับลาบใครจะยืนอยู่อ่ะโอเคได้มาแล้วเราต่อยเก็บ stack ครับกราฟต่อยเก็บ stack นะมันก็ทำให้ยาปะซัน <laughs> เฮ้ยหลบเข้าไปหนึ่งทีต่อยเก็บ stack โอเคผมมี Galaxy Impact โทโอ้โหเบ้งไม่โดนใครเลยไม่เจ็บไม่คันต่อยเก็บ stack โอเคเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหจะตาย เลือดเหลือ 1,000 แล้วตอนนี้ต้องกด skill อมตะนะครับไม่มี skill ให้มี skill ใช้ต่อยเข้าไปโอ้โหมันมีเลือดเต็มไงแล้วเราก็ใส่โซเข้าไปอีกโซเข้าไปอีกหมดละเรียบร้อยคือหมดขนาดเนี้ยมันไม่น่ารอดอ่ะไม่รู้จะเอาอะไรมารอดเหมือนกันนะ <laughs> มาครับกดคิสรุต่อเลยไงแล้วฝั่งนู้นเขามาดึงธงผมขอเลยไหมมัน dash ไปแล้วก็โดนตีธรรมดาไปก่อนไงโอเคตอนนี้เขาน่าจะล้มอยู่ครับ เขาน่าจะ dash หนึ่งทีโอ้ยเกือบอ้าวอย่างนี้ก็โดนฟันธรรมดาโอ้โหเรียบร้อยครับแหมตีธรรมดาของตัวเราก็ถ้าติด boost นี้แบบแป๊บๆนะครับล่วงหมดนะฟันก็แรงนะครับ skill ก็แรงนะเอ้ยสวยแล้วทีนี้เอาผมรีบดึงเลยกันก่อนฝั่งนู้นจะมาโอ้โหเกือบแล้วเราหลบหนึ่งทีโอ้โหนี่ไงคือหลบไม่ทัน <laughs> โอเคโซสา skill เข้าไปเลยโซสา skill หลบเข้าไปหนึ่งทีฮะ แหมเกือบโดนอ้าวยังไงแชง skill เข้าไปหาโรเจอร์โอ้โหแล้วจะเอาโรเจอร์ออกอะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วโดน skill ปิดฉากขนาดนี้เอาอะไรรอดเนี่ยฝั่งนู้นมีโรเจอร์คอยดึงธงอยู่คือโรเจอร์มันรับตีนคิสรุได้นะ มาครับเอากราฟมาโหฝั่งตรงกลางฝั่งตรงกลางมาซะตรงกลางโดนดึงยับเลยทีนี้ เอาแหละเราจะแก้ซะโอ้โห17 วิไม่น่าทันว่ะมัน dash ไปแล้วด้วยแล้วผมไม่มี dodge ด้วย ยังไงคิสรุหลบเข้าให้หนึ่งทีต่อยสวน1 2 3โอเคเอาให้ล้มไปก่อนรอลุกขึ้นมาถ้าเขา dodge ฟรีเราก็ skill หนึ่งดักไว้ก่อนเลยโอเคเพื่อนดักเรียบร้อยเอาแล้วเพื่อนมาตรงนี้แล้วใครจะไปช่วยเพื่อนดึงด้านล่างล่ะ เรียบร้อยเลยครับเกมแรกมาก็แพ้ไปก่อนเลย2-3 <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเกมนี้เกมที่2ครับผมก็จะกดเขาเรียกว่าอะไรใส่เกมไว้นะว่าเกมนี้เป็นเกมที่เท่าไหร่แล้วผมจะได้ไม่หลงนะมาครับ ready แล้วเกมนี้ฝั่งนู้นมีคิซารุ2ตัวนะแล้วก็มีเรียวคุกิวกับอาคาอินุนะครับ โอเคยังไงจ๊ะ skill หลบไปก่อนหนึ่งทีถือว่าได้ skill หลบฟรีๆแล้ว skill เข้าไปโอ้โหนี่ไงคือฝั่งนู้นมา3ตัวเนี่ยแล้วผมไม่เอา80เนี่ยผมจะไปตีสู้สดๆเลยอย่างเดียวก็คงจะสู้ไม่ได้นะครับนะ ยังไงเรียวคุกิวตีมีได้ข่าวว่ามีตัดเลือดโดนไปก่อน แต่ตอนนี้ผมยังไม่โดนไงอุ๊ยเอาแล้วโดนอะไรวะเนี่ย <laughs> ยังไม่โดนแต่โดนอะไรไว้ก่อนไม่รู้สาด skill เข้าไปก่อนการตายฮะหลบเข้าไปหนึ่งทีโอเคเราไม่มีโอ้โหนี่ไงโดนตัดเลือดอย่างนี้บอกเลยเราเล่นยากแต่ว่าเราโดนสถานะแป๊บเดียวครับเนี่ยตัดเลือดหายแล้วหลบเข้าไปหนึ่งทีโอเค ตีเข้าไปโอ้โหนัวนัวกันจัดแต่ว่าผมชนะไง <laughs> ทีมผมเขาแบบอุ้ยยังไงกราฟสวัสดีจ้าอุ้ยโลแตกโลแตกอย่างนี้ก็สวดเข้าไปเลยเอ้ามันล้มก่อนโอ้ถ้าไม่ล้มนี่น่าจะหลับนะครับหลบเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหปิดแบบสวยงามสยามพารากองเฮ้ย <laughs> พารากองว่ะ สวัสดีจ้าโอ้โหโรเจอร์ฮิตเดียวฮิตเดียวคือหลับเลยฮิตเดียวคือไปหวันไงโรเจอร์ไม่ไหวซะแล้วเอ้ยอาคามัน skill 2ชัวร์เลยนั่นไงผมใส่เข้าไปแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ <laughs> เราโอ้โหนี่ไงหลบ skill ได้แต่โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่แรงเกินไปแล้วพี่แล้วผมจะรอดยังไงเนี่ยผมไม่มี dodge แต่ผมมีพอดีไงตบเข้าไปอุ้ยตายแล้ว เอาแล้วไงผมมีไงแล้วผมมี skill หนึ่งโอ้โหเรียบร้อยหลบได้แล้วไงหลบได้แล้วไงแค่อุ้ยนี่ไงเฮ้ยตัวมันแรงเวอร์นะ <laughs> ให้ได้ฟันฟรีเก็บ stack ฟรีอย่างนี้บอกเลยใครก็เอาไม่ลงนะยิ่ง skill หนึ่งเวลาตีธรรมดาเราได้อันนั้นด้วยโอ้โหนี่ไงโดนเอาลงแล้ว <laughs> โดนเอาลงแล้วฝั่งนู้นจะสาด skill มาขนาดนี้จะเอาอะไรรอดเนี่ยนะครับเอาการมาต่อโอ้โหคิซารุเราสาดแบบสาดการธงไว้ก่อนเลย โอเคเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนฝั่งนู้นมีกราฟให้คาคุมันกันธงไปก่อนแล้วกันยังไงคิซารุ ทำไมต้องมาธงเดียวกันด้วยเนี่ยโอ้โหนี่ผมโดนไปแป๊บเดียวนี่เจ็บแล้วเนี่ยโดนไปหนึ่งที โอเคผมรอก่อนดูมีท่ามีทางมีชงมีเชิงโอเคต่อยเก็บ stack ไปก่อน เอาละฮะตอนนี้เราถ้าคุมธงกลางได้ฝั่งนู้นไม่มีตัวอะไรดึงธงได้นานๆนะถ้าแบบไม่มีตัวถ้าเราไม่แตกพ่ายตรงนี้ก็น่าจะไม่แพ้นะตั้ง50วิ อุ้ยโอ้โหแล้วคือมันแรงเกินบางทีผมต้อง dodge โอเค dodge เสร็จปุ๊บ skill หนึ่งสวนเข้าไปเลยโอ้โหไม่ได้ใครเลยว่ะต้องต่อยธรรมดาหลบเข้าไปหนึ่งทียื้อให้นานที่สุดยื้อโอเคยื้อได้นานเท่านี้แหละนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ธงก็นำแล้วเอ้ยฝั่งนู้นมันดึงอยู่เพื่อนเราต้องรีบกันแล้วไหมล่ะต้องรีบแล้วไหม มาฮะเอาคิซารุลงมาโอ้โหแล้วคาคุเอ๋ยทำไมเองไม่ตีธรรมดาเฮ้ย skill อย่างนี้ก็โอ้โหเกือบแล้วไง <laughs> ดีนะเราลงมาตีทันไม่งั้นโดนดึงหน้าแหกเลยเอ้าแล้วได้ใครได้อาไคนุฟันสู้หลบหนึ่งทีฟันสู้เรียบร้อยเอ้ยจะติดกันตายแล้ววะ ยังไงจ๊ะมี skill ไหมหลบไม่ทันก็เรียบร้อยสิฮะ ฝั่งนู้นสู้ใครสู้คิซารุ11วิอุ้ยมัน skill ศาสตร์อ๋อตายโดนเพื่อนพอดี <laughs> เอาละฮะเรามี skill 2อยู่แต่ตอนนี้น่าจะต้องกันธงกลางอ๋อตรงกลางเรียบร้อยครับ2วินาทีไม่ทันละโอ้โหนี่ผมยังโดนต่อยก่อนจบเกมอีกเหรอเนี่ยโอ้โห มาครับเกมนี้เกมที่3อะเราเดินทางมาถึงเกมที่3กันแล้วเราก็อุ้ยฝั่งนู้นมีคนมาเก็บแบบเก็บเขาเรียกอะไรเก็บเศษเหรียญด้วยเป็นเชฟขาแดงโล่แดงเอ้ยเชฟขาแดงโล่แดงคล้องจองกันเฉย <laughs> มีจิรุรุจิด้วยรุจินี่โคตรจะตัวน่ารำคาญนะมันพอที่จะต่อกรกับเราได้นะแล้วเอาตรงๆทุกตัวที่แม่งแบบ damage แรงอะต่อกรกับเราได้หมดเลยนะครับตีธรรมดาให้เราแบบเลือดแต่กว่าต่ำกว่า 96% นี่คือ skill เราโดนตัวไหนแม่งก็แทบจะจอดได้เหมือนกันนะตัวแม่งบางๆนะครับโอเคโดนไปก่อนเชฟขาแดง ตบธรรมดารี skill ยังไงจ๊ะหลบพร้อมกันต้องตบธรรมดาโอ้โหมันสวน skill ได้เลยไงแล้วงี้ผมจะสู้คิไอ้เจ้ารุจิยังไงเอาหลบพร้อมกันอีกโอเคแต่ผมต่อยเอ้าเฮ้ยผมต่อยไปไหนอะอ้าวเรียบร้อยเลยงานงอกเลยทีนี้ 16,000 เอ้ย 1,600 หลบหนึ่งทีโอ้โหแม่งใจตรงกันด้วย <laughs> คือถ้าเราใจตรงกันอย่างนี้นี่เราก็ซวยไปนะครับนะเลือดน้อยกว่านะมาฮะอาการมาแก้มือไหนๆเราก็เสียเชิงคิสรุไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นช่ำอะไรขนาดอ้าวเฮ้ยแล้วนี่ไงการผมก็เก็บพอเก็บเขาเรียกว่าอะไรเก็บประสบการณ์มาพอตัวนะ ต่อยสวนเข้าไปเลยโอเคอ้าวโดนแช่อย่างนี้โดนแช่ก็โดนเก็บ stack ฟรีไปก่อน เอาละดึงหน่อยเพื่อนโอ้โหผมเผลอ skill ลั่นแล้วคิสรุมาด้วยไงต่อยเก็บ stack ไปก่อนมันยังไม่ตุยอีกเหรอเนี่ยแล้วทำไมมันตายยากตายเย็นจังเฮ้ย หลบไปหนึ่งทีต่อยเก็บ stack ไปก่อนโอเคอุ้ยโอ้โหโอ้โหมันไม่เก็บ stack ผมมันเก็บชีวิตผมเลยโอ้โหป่าทีเดียวมันก็เกินไปพี่โรเจอร์มาฮะ เอาลุงคิซารุมาต่อช่วงนี้ผมติดเล่นสายหมัดมากเลยรู้สึกว่าแบบเอามาฆ่าให้เฮี้ยนนี่คือยังไงก็มันอ่ะเอ้ยแล้วทำไมผมเปลี่ยนเป็นสีฟ้าวะเนี่ยแล้วสีฟ้ามันชนะสีเขียวโรเจอร์ตรงไหนวะเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยจริงๆหลบเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหมันเป็นอมตะไงก็โดนฟันไปก่อนโอเคแล้วทำไมมันได้น้ำแข็งล่ะเอ้าเฮ้ยกด skill ผิดงานงอกเลยนี้เอาละแต่ผมมาช่วยซาโบดึงก่อนยังมีคนเล่นอยู่ในซาโบเนี่ยน้อยคนน่าจะเห็นเล่นอ้าวอย่างน้อยอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิฮะแทงจ้วงทะลวงไส้เฮ้ยโดนไปก่อน เอาเนื้อตรงนั้นผมขอได้ไหมเอาเลือดเต็มพอดีไม่เป็นไรฮะ ไหนๆก็เก็บไปก่อนแล้วกัน ยังไงจ๊ะลุงหนวดขาวยังไงผมมี skill หนึ่งนะโอ้โหโดนหนวดขาวโดนอะไรวะนั่นน่ะแป๊บเดียวตุยให้ได้ยังไงต่อยลูกปัดโอ้โหเรียบร้อยได้รุจิมาตัวหนึ่งตบฟรีโอ้โห 6,000 แรงแรง โอเคเก็บเลือดก่อนแล้วกันเอ้ยอ๋อมัน perfect dodge ได้อย่างนี้หลบไปหนึ่งทีอ้าวไม่โดนสั่นโดนไม่โดนสั่นแต่โดนสอย <laughs> มาครับเอาการมาต่อแบบไม่ให้เสียเวลารีโลเราไปกันต่ออุ้ยมีตัวมายังไงหลบไหมไม่หลบงั้นก็โดนไปหนึ่งมันโอ้โหมันล้มก่อนอ่ะดิถ้ามันไม่ล้มนี่น่าจะล่วงโอ้โหเรียบร้อยฮะเลลี่ คือหลับฝันดีโอ้โหทำไมมันตบแรงอะไรขนาดนี้เนี่ยด้วยความก็ช่างมันเลยนี่ไงโดนไปก่อน <laughs> มันน่าจะไม่มีหลบแล้วคือกราฟเนี่ยมันบางอยู่แล้วนะครับเอายังไงโรเจอร์มี skill หลบไหมหลบไม่มีหลบก็โดนไปก่อนเอาทบมาอย่างนี้ต่อยสวนเข้าให้โอเคเราดึงเลยครับ ดึงเลยน่านๆมันตีแน่นอนหลบเข้าให้หนึ่งที chokeslam สวนโอ้โห KO เอา2ตัวอย่างนี้ฝืนๆชิวๆขอดึงก่อนได้ไหมขอดึงก่อนจบได้ไหมขอทำ quest รายวันด้วยโอเคอย่างนี้ก็ได้ quest รายวันมาแบบฟรีๆนะ มาครับเกมนี้เกมที่4ฮะฝั่งเรามีโบอาด้วย แล้วฝั่งนู้นเขามีโซโลไงโซโลวิ่งขาวแล้วก็โรเจอร์แล้วก็กราฟนะกราฟนี่เราต้องระวังนะถ้าเราเข้าระยะมันแล้วนี่ถ้าเฮียแกต่อยเราเลือดเจ็บเจ็บเมื่อไหร่นี่เราโดนสวนตุยได้เลยนะ ยังไงจ้าโดนไปก่อนตัดโล่โอ้โหกราฟหลบเข้าไปหนึ่งทีเอ้ยหลบสวยๆอย่างนี้ตบตบโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งต่อยแรงเกิน <laughs> ต่อยทีเดียวครึ่งหลอดหลบไปก่อนอ้าวเรียบร้อยหลบผิดจังหวะก็หลับไปสิฮะโอ้โห มาฮะเอากราฟมาต่อฝั่งนู้นกราฟเขาคุมเชิงดีว่ะแล้วว่าเราจะสู้ยังไงวะเนี่ยเอาหมัด skill 2ไปก่อนไหม เดี๋ยวหาเชิงก่อนเอาโรเจอร์อย่างนี้ก็โดนสิฮะหลับไปก่อนหนึ่งที ต่อยต่อยอุ้ยโอ้โหสวยแล้วกราฟมันยืนนิ่ง ยังไงมันกาแล็กซี่เราหลบก่อนเลยหนึ่งทีต่อยกาแล็กซี่โอ้โหแม่งมันสวนได้ทุกดอกแล้วบอกว่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บว่ะ <laughs> เอ้ยพี่จะเซียนเกินไปเลยหรือเปล่าบางทีมาฮะเอาคิสรุมาต่อเอามาแก้มือนะ เราอยากให้มันว่างนานใช่ไหมจ๊ะกราฟเอ๋ยยังไง skill สวนโอ้โหแม่งไม่ทันแม่งดึงเสร็จก่อนอ่ะให้ปลาสู้ไป ให้ปลาไปโดนปลาไหมโอเค skill อย่างนี้โดนนี่ฮะ skill อย่างนี้ก็หวานฉ่ำหลบอ่ะผมล้มพอดีผมล้มพอดีนะหลบไปหนึ่งทีโอเคสวยแล้วผมมีโล่ตบสวนโอ้โหมันผมจะสู้ไหมเอามีปลามานะเอาหลบไม่ทันเอาเฮ้ยมันตุยอ่ะ ผมก็ตุยตามมันเหมือนกันวะ <laughs> โอเคถือว่าเจ้ากันถือว่าเสมอ 1-1 win-win นะครับเอากราฟมา เราไปกันต่อกัน1นาที30ยังไงจ๊ะฝั่งโน้นเอาโซโลอย่างนี้โซโลอย่างนี้ก็เดี้ยงเอ้ามันล้มก่อนหรือเปล่าวะหรือมันไปไหนวะเอาคิสรุเอาไป1หมัดโอ้โหล้มไปก่อน ยังไงจ๊ะโซโลเอาไป1ทีโอ้โห KO นอนหลับฝันดีอุ้ยมาจากไหนเนี่ยพี่โอ้โหแม่งตบ3ทีผมหลับ ดูก็ดูเอานะว่าแม่งแรงไม่แรงนะคิสรุ <laughs> ไปครับจะแรงไม่แรงแต่ตัวมันนี่คือก็บางตามความแรงของมันถ้าบางยิ่งบางยิ่งแรงยังไงจ๊ะโอ้โหหลบได้อีกหลบได้ก็โดนโอ้โหแรงมากตัวเราแม่งฟันแรงเวอร์นี่ไงหลบ skill ฟินๆใครมา skill ใส่เรียบร้อยโอ้โห12,000 <laughs> คือฉีดทีเลือดตาแทบกระเด็นโดนไปอีกที6,000ตอนนี้ก็ล้มอยู่อ้าวนี่ไงโดนสวนมาเลยฮะ skill 2ผมมีนะจ๊ะหลบไปหนึ่งทีเอ้าสวัสดีจ้า แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ที่เดิมเอ้าแล้วโดนคิสรุตุยด้วยเอ้าโอ้ทำไมมันหลายตัวหลายนัวจังเลยเนี่ยพุ่ง skill เข้าไปสวัสดีจ้ากราฟสวัสดีจ้ากราฟอุ้ยก็จะตุยฟรีนะเนี่ยหลบได้หนึ่งทีมี skill 1ต้องรีบกดมีเอาติดกันตายก่อนซะแล้ว มาครับเรามี skill 1ต้องรีบกดโอ้โหแล้วได้มา1 kill แบบฟินๆไงโอ้โหหลบแบบผิวเผาปะเป๋าปะปี้ว่ะโอ้โหได้อีกตัวหนึ่งอ่ะแล้วกูพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหแล้วได้อีกตัวหนึ่งอ่ะโอ้โหเฮ้ยบี้ปั๊ม stat คิวเกินเอ้ยมันไปทางไหนวะแล้วโดนอีกตัวหนึ่งไหมไม่โดนว่ะหลบไปหนึ่งทีอ้าวอย่างงี้ skill ผมหลบ auto โอ้โหได้อีกตัวหนึ่งเอ้ยอันนี้มันลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นปะเนี่ยเฮ้ยเขาเรียกว่านาทีทองจังหวะนี้ไม่มีใครไม่เอาแล้วใช่ไหมจ๊ะโรเจอร์นะ10 วินาทีโอ้โหนี่ไงโดนตอกฝาโลงเข้าไปหนึ่งที ยังไงจ้าโรเจอร์ เอา skill พุ่งเข้าไปโอ้โหตรงนี้ไม่น่าจะฆ่าใครได้แล้วน่าจะหมดแล้วนะครับนะโอ้โหแล้วโดนตบไปหนึ่งทีแล้วก็ชนะด้วยสกอร์ 3-2 นะครับนะแม่เกมนี้นี่คือลดแลกแจกแถมกันเก่งเหลือเกิน มาครับเกมนี้เกมที่5ฮะฝั่งเรามีโซโลโล่เขียวเนี่ยนะ <laughs> แล้วฝั่งนู้นมีแชงหมัดน้ำเงินด้วยโอ้โหต้องมีตัว meta แปลกๆแล้วก็มีเซตโต้เซตโต้ที่เพิ่ง buff มาเนี่ยผมยังไม่ได้อ่านความสามารถเลยนะว่ามัน buff อะไรมาแต่ว่าเริ่มเห็นคนเอามาเล่นกันเยอะแล้วนะครับนะหลังจากที่ผมได้บูลลี่มันไปหลายนานต่อนานไงเฮ้ยแชง ยังไงจ๊ะผมไม่สนใจเคาน์เตอร์แม่งนะเพราะว่าเคาน์เตอร์มันเป็น skill ไงแล้วผมฟันสวนเลย <laughs> เอาตั้งเคาน์เตอร์มึงตั้งไปเลยมึงตั้งไปเลยมึงตั้งไปเลย <laughs> แม่งโคตรจะเกงอ่ะสู้ยังไงอ่ะแชงหลบเข้าไปโอเคเรียบร้อยไม่ต้องหลบครับไม่ต้องดิ้นครับ แหม่แต่ผมจัดให้แบบหลับแบบสวยๆโอ้โหมีตัวมาเราต้องฟันสู้โอ้โหนี่ไงไม่ทันหลบผิดจังหวะก็ซวยหน่อยนะแต่เรามี skill หนึ่งครับ ยังไงจ๊ะหลบไปหนึ่งทีอ้าวไม่ skill อย่างนี้ก็โดนไปก่อนหนึ่งทีเอ้าเฮ้ยโดนด้วยโดนปูกราฟตุยถือว่าเป็นตัวแถมตัวแรกจากแถมหลบไปหนึ่งทีตบสวนอ้าว skill อย่างนี้ก็โดนสิฮะ skill อย่างนี้ก็หวานเลยฮะหลบไปหนึ่งทีตบตบโอ้โหเรียบร้อยแหม่ถ้าแบบถ้าจับเชิงคิซารุไม่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะคนที่ คนแบบบางคนก็จะแบบยังไม่รู้ว่า skill ของคิซารุนี่มันอาจจะตัวคิซารุเนี่ยวิธีการสู้เนี่ยอาจจะต้องตีธรรมดาช่วยนะโอ้โหนี่ไงคือถ้าเลือดคิซารุมันน้อยกว่าแบบมันลดลงมาสักปิ่นหนึ่งปุ๊บมันก็จะสามารถโดน skill ได้แล้วนะครับหลบไปหนึ่งทีผมมี skill ตามไงเฮ้ยขอหน่อยดิปะฟันเข้าไปโอ้โหนี่ไง เฮ้ยยังไม่ล้มอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยพี่เกินไปพี่ผมติด boost อยู่นะพี่ฝั่งนู้นมันก็ติด boost ดีกว่า หลบไปหนึ่งทีแล้วมันใจตรงกันโอ้โหเรียบร้อยกูจะสู้ยังไงวะเนี่ย <laughs> มาครับเอาการมาต่อแล้วยังไงรุจิอ้าวนิจิเอาโดนไหมไม่หลบก็โดนนี่ฮะโอ้โหเรียบร้อยนอนหลับฝันดีอ๋อเราได้รุจินี่หว่าไม่ได้นิจิเอาโอ้โห เซโต้มันแรงแรงคือทีเดียวผมนี่แทบจะไปสวรรค์แต่เราช่วยโรเจอร์ดึงฮะ โอเค1 นาที 12 วิ ธงดีต้องได้แล้วปะธงดีต้องเข้าแล้วเปล่าโอเคเราดึงเลยแล้วกันนะไม่ปล่อยให้เสียเวลาฝั่งนู้นเขาไปไหนกันไม่รู้โอ้โหแล้วนี่ไงผมโดนแชงรูปคมไปหนึ่งดอกโอ้โหนอนหลับฝันดีเลยทีเดียวมาครับเอาคิซึรุมาต่อตัวอะไรมันดึงโอ้โหอีโช ฟูจิโทระมันดึงโอ้โหแล้วตัวนี้เอาออกยากด้วยมันดึงหน้ามึนด้วยสิแล้วจะเอาออกยังไงเนี่ยโอ้โหอุกกาบาตหล่นไม่พักเลย สวยแล้วเพื่อน <laughs> เอสเน็กช่วยกันเลยช่วยกันด้วยนะจ๊ะช่วยกันด้วยมันดึงอีกแล้วมันดึงอีกแล้วมันดึงอีกแล้วโอ้โหทำไมมันอะไรจะนัวขนาดนี้ผมไม่ให้ดึงเว้ย ผมไม่ให้ดึง ผมไม่ให้ดึงผมแทงเข้าไปอีกโอเคมันล้มมันล้มมันล้ม <laughs> มันล้มผมมี skill หนึ่งผมมีป่า skill หนึ่งโอ้โหกว่าจะเอาแม่งออกได้ตัวแม่งโคตรจะน่ารำคาญนะครับนะ โอเคเราดึงแล้วกัน มีธงเท่าไหร่ผมใส่แม่งอยู่ที่เดิมอะยังไงโอ้ยผมหลบได้ผมหลบได้ผมหลบได้ฟันเข้าไปเลยโอเค ตรงนี้ไอ้นิจินี้เวลามันเคาน์เตอร์เราได้มัน perfect dodge มัน perfect dodge ใส่เราเราจะโดนโจมตีใช่ไหมเวลาเราโจมตีมันก็จะฮึบชึบหลบเข้าไป skill สวนโอ้นี่ไงเราจะโดนช็อตสวนอย่างเงี้ยแล้วเราจะแบบเสียจังหวะนะครับนะหลบเข้าไปหนึ่งทีโอเคเกมนี้ก็ชนะด้วยสกอร์ 3-2 นะครับนะเจอเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเกมนี้เกมที่ 6 แล้วนะเป็นด่านใหม่ด้วยนะคือมันเข้ามานานแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งจะอัดลงไง <laughs> ก็เลยบอกว่าเป็นด่านใหม่ไปก่อนนะฝั่งนู้นมีเซโต้แล้วก็มีจัสนะไอ้จัสนี่ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะถ้าผมจะไม่ผิดมันน่าจะโดน buff มาสักรอบหนึ่งอ้าวแล้วมาต่อยกันอย่างนี้เลยเหรอจ้าโอ้โหแม่งหลับเลยแก <laughs> แม่งมาเปิด skill หนึ่งทีแล้วโดนสวนรับเลย skill ไปไม่ถึงด้วยโอ้ตายแล้วผมจะสู้มันไหวใช่ไหมเนี่ย คือโดยเผินๆเหมือนจะสู้ไม่เหมือนจะสู้ได้นะแต่ความจริงมันไม่ได้สู้ง่ายขนาดนั้นนะจัดเนี่ยคือไม่มีเลจูปล่อย skill สดใส่ตลอดเวลาไงสอเสือไอ้น้องโอ้โห หลับเลย <laughs> โดน skill คิสรุซ้อนนะก็เลยหลับไวเลยเมื่อกี้มาครับ ไหนๆฝั่งนู้นมันก็เอาคิสรุซ้อนเราแล้วเดี๋ยวเราเอาคิสรุซ้อนมันบ้างฝั่งนู้นยังไงจ้าธงกลางมีคนไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมไปธง B ต่อ เราต้องไปธง B ซะหน่อยไปเติมไงไปเอาธงให้ได้คืนไงสวัสดีจ้าจัดเอ๋ย สวัสดีจ้าหลบได้ไหมจ้า skill นี่ไงฟันเลจูไปก่อนแล้วขอดึงเลยแล้วกัน ถ้าไม่โดนตีธรรมดาก็ไม่คณามือพี่เลยนี่ไงหลบไปหนึ่งที ตบเข้าให้โอ้โหเลือดผมต่ำกว่า96แล้วซวยแล้วผมจะโดน skill อะดิตบเข้าให้โอ้โหนี่ไงโดนจริงๆด้วย คือแต่ว่ามันโดนเยอะเกินเอามันหลบไปนู่นแล้ว คือจัดแม่งอึดเกินเนี่ยมันโดนผมแบบตีตั้งหลายดอกมันยังเลือดโอ้โหแม่งเลือดเด้งเต็มที่เลยทีนี้โอ้หลบได้ด้วยซวยผมตุยแล้วเนี่ยอ้าวเรียบร้อยเลยเลือดเหลือ1,100มันจะกันตายยังไงวะเนี่ย เฮ้ยตรงนู้นผมขอเลือดอึ๊จึ๊บปึ๊บหลบเข้าให้โอ้โหแต่ว่าเลือดมันก็ได้นิดเดียวอ่ะนะครับตบเข้าไปอ้าวนี่ไงโดนเคาน์เตอร์หลับเลยทีนี้ <laughs> มาครับเอาปูกามาต่อตอนนี้ธงยังตามอยู่เราต้องหาจังหวะแบบ ไล่คิวให้ได้แล้วก็ดึงธงคืนยังไงกราฟ skill สวนเข้าไปโอ้โหแม่งหลบได้แม่งรู้เยอะรู้เยอะแล้วไงอ่ะคือ skill นี้เข้าไปก็หลบไม่ได้อยู่ดีนะ ฝั่งนู้นมีตัวอะไรมีจัดอีกผมน่าจะไปหาจัดอีกแหละผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนด้านบนเขาดึงได้แล้วไงคือเขาลุมดึงกันขนาดนั้นมันน่าจะดึงได้มันปล่อยไงฝั่งนู้นมันไม่มีตัวแบบกันธงนะมีคิสรุที่แบบคอยปาด skill นี่ไงโอ้โหแม่งโคตรจะเจ็บโอ้โหนี่โดนแถมอีก ผมจะสู้รุจิตรงนี้ยังไงเนี่ย ต่อยเข้าไปหนึ่งทีโอเคไม่โดนอะไรมันโดนติด skill มาตะเรา skill หลบโอเคโอ้โห skill หลบก็แย่แล้วแม่งโดนลูโคกันทีเดียวผมคุยกับล่ามมะม่วงเลย มาครับคิสรุมาต่อโอ้ยฝั่งนู้นเขาจะได้ธงด้านบนแล้วแต่ผมต้องไปซ้อนเพื่อนก่อนสวัสดีจ้าผมโดดมาแล้วจ้าฝั่งนู้นมีตัวอะไรกันมีอาไคนู้นแล้วตัวหนึ่งอ้าวอย่างนี้ก็ซอยลูกปัดยาซาคานี้ไปก่อนเลยไง ตัวนู้นมีซาโบลุกขึ้นมาซาโบของนายอานายนี่มันอิ่มๆไงเรียบร้อยไปหนึ่งตัวเอาอีกตัวไปเป็นสองไง last shot เพื่อนนี่ขอให้บอกผมได้เสมอไงเพื่อนฟันฟันฟันไม่ให้เฮ้ย ธงนี่มันเป็นของพี่โอ้โหมันยังอุตส่าห์หลบได้อีกมันจะขึ้นมันจะขึ้นกูไม่ให้ขึ้นกูไม่ให้ขึ้นลุกขึ้นมาไอ้น้อง ลุกขึ้นมายังไงตบตบโอ้โหมันยังอุตส่าห์หลบได้อีกผมหลบอีกผมฟันผมฟันโอ้โหมีไง5 วินาทีมันขึ้นไปจนได้ <laughs> แต่มันก็แต่ให้มันขึ้นไปเลยครับยังไงมันก็ดึงไม่ทันอยู่แล้วนะครับนะเกมนี้ก็ชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 นะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับเกมนี้เกมที่ 7 ฮะฝั่งเรานี่มีเอสเน็กซาโบและลุจิฝั่งนู้นมีแฮนค็อกด้วยนะมีโซโลด้วยอีกเดี๋ยวเราเอากราฟไปต่อยกันดีกว่ามีลูฟี่ร่างอะไรอ่ะมันเป็นร่างสแตมปีดป่ะหรือว่าร่างไหนวะ <laughs> ผมจำร่างนี้มันไม่ได้แล้วแต่ไม่น่าใช่ร่างสแตมปีดว่ะสแตมปีดมันต้องอีกตัวหนึ่ง อันนี้เราก็มาธงนี้ไงแล้วเจออุ้ยโซโลเราก็ทักทายไปบูโฮหนึ่งที ดึงเลยฮะเราหน้าด้านหน้าทนถึงแม้เราจะไม่ใช่ตัวดึงก็ตามหลบไปก่อนอ้าวตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ก็โดนโอ้โหต่อยเคาน์เตอร์แตกกันละนาวไง เอาอย่างนี้ต่อยต่อยต่อยสวนเข้าไปเลยจะมาตัดลงตัดโล่อะไรจ๊ะขอดึงเลยแล้วกันหลบ skill เข้าไปหลบ perfect ดอทไปโอ้โหหลับคามือฮะแม่ลูฟี่เอ๋ย จะมาสู้กับปู่คนนี้นี่มันยังช้าไปมันยังเร็วไป ยังไงอันเบอร์ผมเปิดด้วย skill หนึ่งเลยเอ้าโอ้โหแม่งไม่ถึงกำเวนอายขายขี้หน้าประชาชียังไงแชง skill โอ้โหหลับคู่เลยฮะแม่สยองเลยทีนี้โดน Galaxy Impact โทเข้าไปยังไงก็นอนหลับฝันดีแน่นอนนะช็อตเมื่อกี้ ดึงเข้ามาโอเคโหลเข้าไปหนึ่งทีโลแตกแล้วไงใครแคร์500พอมันไปกับนครชัยแอร์ต่อยต่อยเข้าไปอีก ยัดบ้านโอ้โหแม่ง <laughs> ตอนนี้ stack มันเหลือแล้วไงโอ้โหต่อย2ตัวตาย2ตัวต่อยอีกตัวหนึ่งก็ตายอีกตัวหนึ่งโอ้โหคือ stack มันเหลือเกมนี้ก็เลยแม่เก็บแต้มกันแบบชิวๆเนี่ยนะสักทุย <laughs> ชนะด้วยสกอร์5-0เลยนะครับนะ มาครับโดยเกมนี้เราผมจำได้ไม่ผิดเกมนี้น่าจะขึ้น SS พอดีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะจริงด้วยนะครับเกมนี้ก็ขึ้น SS พอดีเลยนะครับนะเราก็เล่นมาทั้งหมด7เกมนะครับนะมันก็มีเกมหนึ่งที่ผมหลุดไปแล้วผมต้องมานั่งไต่ rank ใหม่นะพอเกมที่หลุดไป1เกมมันก็จะลบไป100คะแนนนั่นเองนะครับนะโอ้ยครับก่อนจะจากคลิปกันไปนะครับนะฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์คนละ1ทีกันด้วยนะครับนะจะเป็นการสนับสนุนช่องผมแบบง่ายๆรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับนะถ้ากดกันแล้วผมก็ขอขอบคุณมากๆเลยนั่นเองนะจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมมากๆเลยนั่นเองนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe นะเป็นกำลังต่อไปกันด้วยนะแล้วเอาไว้เจอกันใหม่กันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ 20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ